สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เราเข้าสู่ข่าวเก็บตกปลูกดาวดงดอกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็เป็นข่าวเล็กๆข่าวสั้นๆมาเล่าสู่กันฟังมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์กันค่ะเดี๋ยวไปดูว่าข่าวแรกดิฉันจะพูดถึงอะไรนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะปกคลิปอันนี้ภาพนี้ข่าวนี้มาจากช่องของ จิมมี่เรื่องตอแหล อย่างที่ดิฉันบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตนสูงจริงๆค่ะ ที่แคปชั่นเนี่ยเขาเขียนว่าฟังเสียงเหมือนกับเอ่อให้ฟังเสียงร้องครวญครางเสียงร้องไห้ของ เอ่อพี่สาวน้องเมฆแล้วสงสารมากคือน้องเมฆเขาลงคลิปนะคะว่าพี่สาวเขาไม่สบายคืนนี้เจ็บปวดมากอะไรเงี้ยเขาก็ลงคลิปมา ไอ้ตาเหลือง เอาคลิปเข้ามาเปิดในคลิปตัวเองเพื่อเรียกร้องความสงสารความเห็นใจแล้วตัวเองก็ได้ยอดวิวแทนที่จะให้คนไปดูที่ช่องน้องเมฆ นั่นเขาเป็นคนในครอบครัวกันแท้ๆนะคะมันยังเอาผลประโยชน์กับเขาทุกเม็ดเอาคลิปเข้ามานั่งเปิด อยากได้ประโยชน์ขนาดนั้นเอาฟังเอาเสียงคนครวญครางมานั่งเปิดเนี่ยทุเรศไหมคะ ทำไมถึงได้เป็นคนสันดานเหี้ยอย่างนี้ก็ไม่รู้แก่แล้วไม่รู้จักอยู่ส่วนแก่คือ จะเอาอะไรนักหนาเงินทองตัวเองเป็นช่องใหญ่ทำคลิปรัวๆก็มีรายได้ตั้งเยอะแยะแล้วได้ช่วยอะไรน้องเมฆบ้างไหมถามจริงๆเรียกร้องแต่ให้คนซื้อกาแฟกาแฟซื้อนู่นซื้อนี่ให้ เอฟ ซี ซื้อ แล้วจะแบ่งคอมมิชชั่นให้น้องเมฆ เป็นคนในครอบครัวเดียวกันได้ช่วยอะไรเขาไหม เอาคลิปเข้ามาเปิดอย่างนี้น่าไม่อายจริงๆดิฉันว่าเลวสุดๆในนานั้นก็ไม่พ้นไอ้นี่แหละค่ะไอ้ตาเหลืองนี่แหละ ค่ะที่ดิฉันเคยบอกว่าคำสาบานมันเป็นจริงแล้วคือแบบนี้ค่ะ เขาได้เคยสาบานไว้ว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความตายของน้องชมพู่ขอให้ครอบครัวมันพินาศชิบหายดิฉันมองว่าความพินาศชิบหายมันไม่ได้หมายถึงจะต้อง เอ่อพิกลพิการล้มหายตายจากหรืออะไรยังไงนะคะ ดูครอบครัวนี้ เมื่อวานนี้ พ่อเขาพาพรรคพวก ไปสนุกสนานไปกินหมูกระทงหมูกระทะไปกับลูกคนเล็ก ไม่มีวี่แววของลูกคนโต แต่เขาไปกับคนอื่นเอาเด็กคนอื่นไปนั่งกินไปกับแอดมินคุณลุงขาคุณลุงขาทุกคนกินกันอิ่มหมีพี่มันอูฟูแต่ปรากฏว่าอีเมีย นั่งจิ้มปลาแดกกินอยู่ในครัวกลางอ้างว่าไม่ชอบกินไอ้ของพวกนั้นหรือไม่อยากไปจ่ายเงินก็ไม่รู้สินะ หรือไม่อยากไปเลี้ยงคนอื่นก็ไม่รู้สินะ เห็นวันก่อนวันก่อนที่เขาไปกับแอดมินของเขาเขาก็ยังไปกินไอ้พวกไอ้หมูกระทงกระทะนี่อร่อยอร่อยอยู่เลย โอ้ยังบอกว่าหอมมากโอ้โหกินอย่างเมามันก็ชอบนี่ ทำไมเวลาผัวพายูทูบเบอร์ไปเลี้ยงตัวเองไม่ยอมไปด้วย บางทีนั่งงอนอยู่ในรถด้วยซ้ำ นี่ไม่ไปด้วยนั่งกินข้าวอยู่ที่ครัวกลาง แล้วก็ไม่เห็นเลยว่าลูกคนโตกินอะไรเห็นไหมคะครอบครัวหนึ่งมีกันแค่ สี่คนพ่อแม่ลูก ต่างคนต่างแดกต่างคนต่างอยู่ ไปกันคนละเส้นทางถ้าไม่เรียกว่าครอบครัวพินาศชิบหายเนี่ยจะเรียกว่าอะไรคะ ควรจะเรียกว่าอะไรดี เมื่อตอนเช้าดิฉันได้ทำคลิปด่าไอ้นจีใจบุญไปทีนึงแล้วว่ามันเป็นคนสถุนและไม่รู้จักกาลเทศะสมแล้วที่ครอบครัวของเมียมันรังเกียจว่าไอ้นี่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าไม่มีสกุลลุนชาติ เพราะว่าในภาพแรกเห็นไหมคะ ที่น้องเบลล่ามานั่งร้องไห้เขาจะร้องไห้อะไรรักชายคนรักที่จากไปอย่างสงบสุขก็ยังไม่ได้ ไอเวรถ้วยตะไลนี่ไปคอยไปทำคลิปไปถ่ายเขาจะเอาแปดนาทีให้ได้พยายามจะซูมหน้าเขานะคะพอเขาเดินผ่านก็ยังชวนว่าเดี๋ยวไปกินข้าวไปกินข้าวเขาไม่ได้แสดงท่าทางว่าจะรู้จักจะสนใจจะฟังอะไรมึงเลยไอ้นี่ก็ยังจะพยายามจะตามไปถ่ายความเศร้าโศกเสียใจของเขา มันเป็นอะไรที่สถุนค่ะมันเป็นอะไรที่เป็นการหากินกับศพมันเป็นอะไรที่ เอ่อหาผลประโยชน์จากความโศกเศร้าของคนอื่น คิดว่ามันจะสำเนียกสำนึกบ้าง เพราะตอนบ่ายมีการเคลื่อนขบวนเคลื่อนศพไปขึ้นเมรุ ดูมันสิ น้องมันก็ถ่ายคลิปไปนะคะแล้วน้องก็ในฐานะเป็นแฟน เราจะสังเกตในในงานศพคนที่เป็นเป็นแฟนเป็นภริยาเป็นคนในครอบครัว ในชีวิตคู่เนี่ยจะเป็นคนมักจะได้รับการจะถือรูปนะคะก็จะถือรูปของคนตาย ก็น้องเบลล่าก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องเบลของบ่าวต้นก็ให้น้องเบลล่าเป็นคนถือรูป น้องเขาไม่อยากจะให้ใครมาถ่ายหน้าถ่ายตาเขาถึงต้องนั่งหลบ คือคือคือก้มหลบอยู่ในในหลังภาพตรงนั้นตลอดเวลาเขาคงร้องไห้จนจนตาบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ควายนี่ก็พยายามซูมพยายามจะส่องดูความชั่วชาติของพวกมันที่ฉันถึงบอกว่าพวกนี้มันเป็นไอ้พวกสารเลวหากินกับศพแทะศพ ไปกันกี่ช่องกี่ช่องไปด่าคนนู้นด่าคนนี้นั่งอยู่ในงานไลฟ์ด่าคนนู้นด่าคนนี้หยาบหยาบคายคายอยู่ในงานศพของบ่าวต้นมันเป็นเรื่องไม่สมควรทำค่ะคนที่พ่อแม่สั่งสอนจะไม่ทำแบบนี้คนที่ไม่สถุนจนเกินไปพอจะมีสกุลลุนชาติอยู่บ้าง จะไม่ทำแบบนี้ค่ะแต่ไอ้ขาหมูทำแบบนี้ ยังว่าอะไรอย่างที่บอก ลูกมันประสบอุบัติเหตุมันยังต้องถือกล้องวิ่งไปเอากล้องมาก่อนเลยต้องถ่ายทุกช็อต ลูกโดนบาดตรงไหนโดนเลือดตรงไหนต้องถ่ายทุกช็อตเพราะว่าได้เงินคืนเดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าโรงพยาบาลเอกชนค่อนข้างแพงต้องถ่ายไว้ก่อนได้เงินคืน ดูคนเราค่ะ ผลประโยชน์ล้วนๆ ดิฉันไปเจอคลิปอันนี้นะคะในช่องของแอนกกอกลูกสาวของย่าชิ คือบังเอิญดิฉันไปค้นๆหาดูเพราะว่าเห็นมีคนไปด่าแม่พีกับด่าพระค่อนข้างเยอะทำนองว่าพระเออพระพีเนี่ย นอกใจเมียก่อนมีผู้หญิงคนอื่นก่อนอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็เลยแยกทางกับเมียทิ้งให้เมียเลี้ยงลูกคนเดียวดิฉันว่ามันไม่ค่อยจะยุติธรรมสำหรับพระสักเท่าไหร่นักนะคะ ก็เลยอยากจะชี้ให้ดูว่ามันมีอะไรผิดปกติที่นางเปรี้ยวมาบอกว่าเป็นโสดคือแยกกันตั้งแต่เดือนมกราแต่มันมีร่องรอยของการหมดรักการไม่รักกันแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นนะคะโดยที่ แฟนเก่าของชู้ใหม่ ของนางเปรี้ยวเนี่ย ได้บอกว่าจับได้ว่ามีอะไรกับเมียคนอื่นแฟนตัวเองมีอะไรกับเมียคนอื่นประมาณเดือนสิงหา ปีที่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นคลิปของปีที่แล้วเดือนเป็นเดือนนี้เดือนพฤษภานี่แหละค่ะ ก็มีการคือตอนนั้น เออพวกกกอกเนี่ยก็ย้ายมาอยู่วังเยี่ยมกันแล้วนะคะแต่ก็ยังทิ้งแอดมินอยู่ทางนู้นกันอยู่ ครั้งหนึ่งก็ นางเปรี้ยวเนี่ยก็ขึ้นไลฟ์แล้วก็คือ บ่งบอกว่าคือดีอกดีใจว่าคือจะย้ายจะย้ายตามไปอยู่วังเยี่ยมด้วยเราลองมาคิดดูถึงคนที่มีลูกเล็กๆมีผัวอยู่แล้วตัวเองอยู่กกอก หน้างานยังมีออฟฟิศอยู่ที่กกอก ทำไมถึงอยากจะตะแลตะ ตะเวนถึงอยากจะ แล่นถลาไปย้ายไปอยู่วังเยี่ยมเพราะอะไรไม่ได้นึกถึงลูกถึงผัวที่อยู่ในกกอกเลยหรือ ตอนนั้นเดือนพฤษภานะคะทำไมถึงอยากจะย้ายตามพวกนี้ไปอยู่วังเยี่ยมมีอะไร ขาดหายไปจากกกอกหรือถึงจะต้องแล่นตามไปถึงวังเยี่ยมตั้งแต่เดือนพฤษภานั่นแหละค่ะตอนนั้นยังไม่มีข่าวยังไม่มีใครรู้ใครคิดอะไรว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากล แต่การที่เขาประกาศออกมาว่าเขาจะย้ายตามไปอยู่วังเยี่ยมเป็นการบ่งบอกว่าเขาไม่ได้อะไรอาวรณ์กับครอบครัวผัวและลูกทางกกอก มันค่อนข้างชัดนะคะ แล้วยังมี เอ่ อ ที่มีการซื้อของมาฝากกันอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ทำคลิปเป็นรูปหัวใจเป็นอะไรพวกแอดมินก็ล้อเลียนกันใหญ่โตซึ่งซึ่งอันนี้มันแปลว่าในหมู่แอดมินมันรู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆมันมีอะไรแปลกๆแล้วที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ ดิฉันได้ยินมาว่าช่องมดก็ได้รับรู้คือได้รับการขอร้องว่าให้ช่วยเจรจาหน่อยว่าอย่าทำคือหยุดเถอะอย่าทำให้ผัวเมียเขาต้องแตกแยกกันเลย ปรากฏว่าเอ่อ อีเถิกได้รับการขอร้องได้รับการติดต่อพูดคุยแต่ ไม่ช่วยเหลืออะไรมิหนำซ้ำยังพาเอาเมียเข้ามา บำเลอถึงในดงดอก นั่นก็คือตัดสินใจคือช่วยให้เขาแยกกัน ช่วยให้เขาบ้านแตกสลายขาดแปลกไหมนะคะ ถ้าเป็นเราเราเป็นผู้ใหญ่อยู่ในนั้น แล้วมันไม่มีการผิดลูกผิดเมียผิดผัวเขาเนี่ย ในที่ของเราเราควรจะต้องเรียก ทั้งสองคนมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทำผิดศีลธรรมแบบนี้ ทำไมทำอย่างนี้ จริงไหมคะ ถ้าคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มี จิตใจดีมีศีลธรรม จรรยาจริงๆจะต้องเรียกมาตำหนิ คือถ้าคุณจะ ไม่รักผัวคุณแล้วคุณจะเลิกกับผัวคุณจะ ไป เรื่องเรื่องของคุณเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวแต่ถ้ามาทำอะไรบัดสีบัดเถลิงมันมีอะไรกันในส่วนที่เรารับรู้อย่างนี้ มันควรต้องพูดกันนะคะ ก็รู้อยู่ว่าเขา มีผัวมีลูกแล้วทำไมถึงทำ แล้วทำไมผู้ใหญ่ที่รับรู้ถึงหุบปากเงียบยังเป็นคนกันอยู่หรือเปล่า ยังเป็นคนกันอยู่หรือเปล่าที่ปล่อยให้แม่พีแล้ว พระโดนด่าขนาดนี้ ถามว่ายังเป็นคนไหมคะ วันนี้มี YouTube ฝั่งเดียวกันข้างไข่ข้างแคมเนี่ยออกมาตำหนิการทำงานห่วยๆของแอดมินช่อง เอ่อ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ ก็บังเอิญตรงกันกับที่ดิฉันตั้งแต่เช้าก็ไปไล่ตะเวนดูก็เห็นปกคลิป สองคลิปของนางท้ายบ้านมีคำผิดมีคำตกคำหล่นอยู่ตลอดเวลาจริงอยู่ดิฉันเข้าใจแกเป็นคนแก่นะคะอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่ถ้ากลับมาทวนอ่านเนี่ยจะจะรู้ว่าเออเราผิดตรงนี้ก็แก้ไข การทำงานแล้ว เราดูแลรายละเอียดดีๆมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะคะเป็นประโยชน์กับช่องเราทำให้ช่องเรามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นดิฉันแนะนำนางท้ายบ้านว่าควรจะย้อนกลับมาดูบ้างว่าเขียนอะไรผิดอะไรยังไงลงไปเพราะบางทีถ้าคุณใช้ voice ฟังก์ชันของ voice เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าคุณจะออกเสียงอะไรยังไงก็ต้องมาตรวจสอบดูแล้วก็แก้ไขนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันอยากจะบอกว่าคนชอบใช้คำว่า เอ่อ หน้าอย่างน่าจะหรือใบหน้าเนี่ยสลับกัน คือต้องคิดดูให้ดีว่าถ้าเราพูดถึงใบหน้าซึ่งเป็นเป็นเขาเรียกก็เป็นคำนามเป็นวัตถุเนี่ยนะคะอันนี้มันจะมีหอหีบนำหน้าหอหีบนอหนูไม้โทสระอานะคะ แต่ถ้าคำว่าหน้านอหนูไม้เอกสระอาหน้าอันนี้ดูเหมือนน่าจะเป็นคำวิเศษ น่าจะเป็นวิเศษนะคะ มันคนมันใช้คนละฟังก์ชันเขียนคนละอย่างกันค่ะอยากให้พยายามค่อยๆดู ลงคลิปไปแล้วย้อนดูสักนิดหนึ่งเอ๊ะเราอะไรผิดหรือเปล่ามันจะเป็นการดีกับตัวเราเองเป็นการฝึกการทำงานให้ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นนะคะใครท้วงติงก็รับฟังเอาไว้ค่ะนะอย่าไปนั่งร้องไห้เหมือนพี่ละวันดิฉันท้วงติงว่าคุณขยันใช้คำว่า ด้อยพัฒนาพัฒนาการอะไรอย่างนี้กับน้องตองบ่อยจนเกินไปมันเป็นการเหมือนกับบูลลี่ด้อยค่าเด็กนะถ้าอย่างนั้น สิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วแต่ถ้าลดคำนี้ลงไปเปลี่ยนเป็นคำอื่นเลือกคำอื่นมาดูวิธีการทำคอนเทนต์กับเด็กโดยที่ไม่ทำให้เด็กเสียค่าลงไปเนี่ยไปดูฝั่งสวรรค์ปรากฏว่าพี่ราวันออกมานั่งร้องห่มร้องไห้กลางไลฟ์สดทำนองว่าไม่อยากไปถูกเปรียบเทียบกับใครแทนที่จะเอา อย่างหนึ่งเขาที่เขาบอกว่าบางครั้งคำวิจารณ์ของดิฉันก็มีประโยชน์เขาก็เก็บเอามาคิดเอามาพัฒนาตัวเองทำไมพี่ราวันไม่ทำแบบนั้นบ้างนะคะแทนที่จะมานั่งเสียใจร้องไห้ไม่อยากให้ใครเอาเราไปเปรียบเทียบกับอะไรดิฉันชี้ทางดิฉันแนะนำดิฉันไม่ได้ไม่ได้ด่าทอคุณด้วยซ้ำดิฉันเคยด่าคุณแรงๆครั้งเดียวก็ไอ้ตอนที่คุณ เอ่อสอนให้เด็กขอทานออนไลน์นั่นแหละค่ะในส่วนอื่นดิฉันขอบคุณอยู่เสมอว่าคุณดูแลเด็กได้ดีแต่มีบางอย่างถ้าปรับได้ถ้าพัฒนาได้จะเป็นการดีค่ะ นี่เป็นประเด็นหนักที่ไม่จบง่ายๆทำให้แม่บ่าวต้นโดนข่มขู่ว่าเดี๋ยวเธอนะจะโดน เอฟ ซี เอาทัวร์มาลงอย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าไม่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะไม่ไปงานร้อยวันบ่าวต้นนะอย่างนั้นอย่างนี้ มีการข่มขู่ให้ต้องนึกถึงบุญคุณของ เอฟ ซี พอตอที่ส่งเงินไปช่วยงานศพ คนทำบุญแล้วต้องนึกว่าเราเป็นบุญคุณด้วยล่ะคะเงินช่วยงานศพนะคะดิฉันยังไม่ได้นึกอะไรเลยว่าเป็นบุญคุณอะไรเรารู้จักเราเคยเห็นเรา ร่วมอาชีพเดียวกันเป็นยูทูบเบอร์เหมือนเหมือนกันแม้จะคนละฝั่งแต่เราก็เป็นมนุษย์เหมือนเหมือนกันคนหนึ่งจากไปเราก็แสดงการ ไว้อาลัยเสียใจกับครอบครัวเขาด้วยการร่วมทำบุญน้อมส่งเขาสู่สัมปรายภพสู่ความสงบสุขแต่ปรากฏว่าคนพวกนี้ไม่เลยค่ะ แค่ แม่บ่าวต้นเขาสนิทกับลาเต้มาก่อน เขารู้จักกับทนายสมเกียรติสนิทสนมกันมาก่อนเขาเคยพูดคุยกันมา เขาก็แค่ขอโทษโทรไปคุยโทรไปเคลียร์ทำคลิปขอโทษ เป็นเดือดเป็นร้อนจะเป็นจะตาย ออกมาข่มขู่กันใหญ่ทีนี้ ตกลงแล้วใครกันแน่ที่ข่มขู่แม่บ่าวต้นใครกันแน่ที่ไม่จบไอ้คนเริ่มเปิดเรื่องคือพวกคุณนะเอาบ่าวต้นเขาเสียชีวิตไปแล้วยังเอาเขาไปทำบาปทำกรรมโดยการเอาเขาไปอ้างว่าเขาได้ด่าคนนั้นไว้ด่าคนนี้ไว้อย่างนู้นอย่างนี้ เข้าไปดู แชทที่เป็นส่วนตัวของเขากับคนอื่นแล้วก็เอาออกมาพูดมันเป็นเรื่องที่ควรทำเหรอคะ ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องวุ่นวายกลายเป็นทุกคนมาลุมสกรรมลุม ทำให้แม่บ่าวต้นต้องถูกดึงไปทางนั้นทีไปทางนี้ทีวุ่นว่าวุ่นวายกันไปหมด แกเองแกออกมาไหว้ขอหลายรอบแล้วปล่อยแกไปเถอะค่ะ ให้แกใช้ชีวิตอย่างสงบสุขลูกชายแกไปสบายแล้วปล่อยให้แกได้อยู่อย่างสบายๆกันบ้างเนาะ เอาละค่ะเรามาปิดท้ายกันที่เรื่องที่ดูดีๆเราพูดถึงเรื่องนรกนรกกันมายาวนานเรามาพูดถึงเรื่องสวรรค์บ้างดีกว่าค่ะวันนี้โปรแกรมของสวรรค์ก็มีการไปเที่ยวไปกินอาหารข้างนอกกันนะคะจากนั้นก็ไปที่คำชะโนดก็คือเขาก็ไปศึกษาไปดูว่าถ้าจะมารำมาขอพรรำขอพรรำแก้บนด้วยตัวเองจะต้องปฏิบัติอย่างไรอันนี้เป็นเป็นการวางแผน เชิงรุกที่ดีไม่ใช่มานั่งเพ้อฝันแล้วก็จะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้เหมือนฝั่งนรกนะคะฝั่งสวรรค์เข้าไปดูพื้นที่ไปติดต่อว่าถ้าอย่างนี้อย่างนี้จะอะไรยังไงนั่นคือเขาเป็นการต่อยอดการที่เขาไปเรียนรำกันมาต่อไปแถวนั้นมีพญานาคเยอะ เขาสามารถที่จะ รับงานรำนอกเหนือไปจากในนาดงดอกได้ไปคำชะโนดถ้าสมมุติว่ามี เอฟ ซี ของช่องมดอยากจะฝากบน ที่คำชะโนดไปขอพรคำชะโนดช่องมดกับน้องมุกก็จะพากันไปรับงานไปทำตรงนี้ได้แล้วถ้าเปิดโอกาสให้เด็กๆน้องตองหรือน้องนาเดียแต่น้องนาเดียนี่ที่ฉันไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ตั้งแต่ ฝั่งสวรรค์กลับมาเราไม่เห็นนาเดียเข้าไปในออฟฟิศเมเดย์เลยไม่เข้าไปหาเลยไม่รู้ว่า ไม่รักแล้วไม่อยากไปหาเขาเกลียดเขาหรือว่าถูกสั่งห้ามอันนี้เราไม่รู้จริงๆค่ะเราเห็นแต่น้องตองผลุบเข้าผลุบออกไปเล่นไปคุยอยู่อย่างสนุกสนานแต่นาเดียเราไม่เห็นไม่ได้เข้าไปอีกเลย มีใครหยิกแขนไว้หรือเปล่าว่าถ้าไปอีกจะหยิกให้เนื้อเขียวมีใครสั่งอย่างนี้หรือเปล่าคะ เราเคยเห็นเสียงที่ เรียกนาเดียตอนที่นาเดียลงไปนั่งใกล้ๆไอ้พวยแล้วหยิบมะม่วงในจานไอ้พวยมากิน ไม่รู้ว่าเด็กโดนขู่หรือเปล่า ถ้าเห็นไปฝั่งนู้นอีกจะหยิบขี้เนื้อเขียว มีใครแกล้งเด็กหรือเปล่า น่าคิดนะคะเพราะปกตินาเดียเขาชอบไป เล่นไปสนุกสนานที่นั่น ค่ะดังนั้นการไปคำชะโนดครั้งนี้เป็นการ ไปที่มี planning ไว้ดีก็คือไปดูพื้นที่ไปดู ลำดับขั้นตอนถ้าจะมีการมารำมาอะไรยังไงเนี่ย จะต้องติดต่ออะไรที่ไหนต้องทำอะไรยังไง หลังจากนั้นก็มีการแพลนกันอยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีเรื่องชุดเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรเพราะว่าดูจะมีการคือจะไม่อาศัยการรำเฉพาะในนาดงดอกอย่างเดียวแล้วนะคะเขาอาจจะมีการจัดรำ จัด ไปที่อื่นเพราะว่ามันอย่างที่บอกเส้นนั้นเนี่ยเป็นสายของพญานาคซึ่งเขามี เอฟ ซี มากพอที่จะอยากจะบนบานศาลกล่าวที่อื่นแล้วนอกจากพญานาคแล้วเนี่ย ถ้าเขาเอาพระพิฆเนศมาลงเมื่อไหร่ก็จะ เขาตรงจุดนั้นนะคะศูนย์รับนางรำศูนย์รับการรำของ ออฟฟิศเมเดย์เนี่ยก็จะกลายเป็นแห่งแรกในแถบนั้นที่ รำเกี่ยวกับพระพิฆเนศก็ ต่อไปอาจจะมีลักษณะเป็นพวกระบำเขมรระบำเขมรจะใช้ได้หมดเลยนะคะระบำเขมรก็จะใช้กับพญานาคก็ได้แล้วก็เอามาปรับอาจจะมีการปรับท่าหรืออะไรหลายๆอย่างซึ่ง เป็นลักษณะหรือพวกระบำเก่าชุดระบำชุดประดิษฐ์พวกระบำลพบุรีระบำสุโขทัยพวกนี้ก็เป็นระบำที่ใช้รำบวงสรวงได้ อะไรหลายๆอย่างดิฉันว่าตอนนี้ฝั่งสวรรค์เนี่ย เขามองแนวรุกแนวงานของเขาไว้แล้ว ถ้า เขาเน้นไปทางการรำบวงสรวงอย่างนี้แนวสวนของเขาก็จะเป็นลักษณะน่าจะเป็นพวก สวนศักดิ์สิทธิ์ เหมือนสวรรค์เอเดนอะไรทำนองนี้เป็นประ ประกรณ์นำก็คือน่าจะเป็นสวนที่มี เอ่อ เขาเรียก รูปเคารพ น่าจะเป็นสวนที่มีรูปเคารพหลายๆจุดหลายๆอย่างที่เข้ากันได้กับพิฆเนศก็จะเป็นในลักษณะของ เอ่อ เขาเรียก เป็นตำนานเทพเจ้าของของทางสายพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าโดยเฉพาะมีการ ไปซื้อดูเหมือนว่าเขาจะไปซื้อตรงร้านขายของที่ระลึกที่มี ของ พญานาคนะคะปู่ศรีสุโธกับ เอ่ แม่ ภริยาเขาเรียกว่าชื่ออะไรจำจำจำไม่ได้หรือจำชื่อนาคผู้หญิงไม่ได้จริงๆค่ะก็นั่นแหละค่ะจะเป็นนาคคู่ก็เป็นภาพนาคสีทองเอามาจะน่าจะเอามาประดับใน ในออฟฟิศดังนั้นแนวคิดตรงนี้จะมีผสมผสานเพราะว่ามันมีพิฆเนศที่เข้ากันได้กับพญานาคด้วยนะคะมีมีปางที่ที่ที่เข้ากันอยู่อยู่ด้วยกันอะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะ มีนาคตัวอื่นมาร่วมอยู่ในนาคาบุรีเขาเพราะชื่อของเขาก็คือนาคาบุรีเพราะฉะนั้นตรงนั้นต้องมีนาคมาด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะเอานาคไหนมาเดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ดิฉันมองว่าโปรเจกต์นี้ของนาคาบุรีจะสั่นสะเทือนแล้วก็จะทำให้ฝั่งนรกอ่อนไหว และก็ฉุนเฉียวไปทำนองเดียวกันก็คือว่าเพราะเขามีการ วางแผนไว้อย่างเป็นระเบียบระบบมากกว่าว่าจะทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้มาในขณะที่ฝั่งนรกตอนนี้มีโปรแกรมก็คือจะ จัดชุดขนมปังปิ้งขายคู่กับร้านกาแฟปกติกาแฟมึงไม่ได้มีคนไม่มีคนนอกเข้ามาซื้อกินนะคะคนที่ซื้อกินก็คือ เอฟ ซี สั่งให้ให้ยูทูบเบอร์มากินกาแฟฟรีกัน ไอ้คนที่แวะมาเที่ยวคือคนจะแวะมากินกาแฟมานั่งกินกาแฟมันไม่มีนะคะมึงจะทำขนมปังปิ้งมาขายกันทำบ้างตีนอะไรคะ <laughs> เราจะเห็นเลยว่าแนวคิดการมองเอ่อ การพัฒนาพื้นที่มันต่างกันมากคนหนึ่งตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปเห็นแม่พัดพรณีบีบบวยผมอุ้ยสวยดีราคาไม่เท่าไหร่ตอนนี้ฉันมีเงินพันสองพันสามพันอุ้ยซื้อเลยอย่างงู้นอย่างนี้ไปเห็นกังหันอุ้ยเท่าไหร่นี่อุ้ยเหมาหมดเลย คือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจริงๆค่ะ ได้อะไรมาก็ มัน มันไม่ อยู่ยั้งยืนยงอ่ะมันไม่มันไม่ทำให้ เพิ่มมูลค่าในนานั้นจริงๆในขณะที่นาคาบุรีเขาทำแต่ละอย่างเขาลงทุนแต่ละอย่างเป็นการลงทุนที่ มองการไกล แล้วเขาจะไปได้สำเร็จเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่ลงทุนแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นเขาเดินไปเรื่อยๆเขาเตรียมแผนงานค่อยเป็นค่อยไปทุกอย่างมันสอดคล้องสอดรับกันอยู่แล้วเหมือนการ เหมือนหอไอเฟล เป็นเศษเหล็กแต่ละชิ้นที่มันถักทอแล้วมันกลายเป็นเสาสูงใหญ่นั่นแหละค่ะเหมือนกันค่ะ